สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานประมงอำเภอศรีประจันนะคะ พามาเยี่ยมชม สปกเครือข่ายด้านการประมงนะคะ ที่ตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าของสปกนะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายเกรียงไกรแสงครับอยู่ที่หมู่บนวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
เดี๋ยวให้ทางผู้ใหญ่เกรียงไกรนะคะ แนะนำกิจกรรมภายในศูนย์นะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างคะ อันนี้กิจกรรมอะไรคะ
อันนี้เป็น พวกปลาสวยงามเป็นปลาคาร์ฟที่ทางฟาร์มเราก็เพาะ ไว้หลายอย่างครับ มีปลาคาร์ฟมีไส้เดือนน้ำไว้สำหรับอนุบาลลูกปลาอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมก็ได้ รวบรวมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พวกปลาหายากอย่างเงี้ยเช่นปลาหมอตาล หรือว่าปลาจูบ ปลากระทิง ลายกระทิงไฟ ปลาหลดแล้วก็อย่างนี้ปลาหมู
ปลาหมูปลาหมูแม่น้ำเรานี่เหรอคะ
อันนี้ตัวประมาณใหญ่ประมาณฝ่ามือหรือครึ่งโลอย่างเงี้ยซึ่งหายากมากเพราะว่าในการเพาะพันธุ์เนี่ยยังไม่เจอที่หาได้ก็ตามแม่น้ำโขงปิงวังยมน่านอย่างเงี้ยหรือทางอีสานเป็นเป็นปลาดักรอบหรือยกยอมาอย่างเงี้ยครับ เราก็รวบรวมมาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ตอนนี้ก็ได้ลูกได้ลูกมาเนี่ยเนี่ยคือลูกที่เราเพาะไว้แต่เราต้องเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ไว้ปีหน้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับแล้วก็มีปลาหมอตาลอันนี้คือปลาหมอตาล
อันนี้ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์
ได้มาจาก ในคูธรรมชาติของตัวเอง ก็ทีแรกยังไม่ได้คิดเพาะพอดีมันตายก็เลยไป ไปทำแดดเดียวไว้ไม่ได้ตากหรอกทำแดดเดียวแล้วก็ไว้ในตู้เย็นแล้วก็มาทอดกิน ปรากฏว่าเนื้อนี่ เหมือน
อร่อย
เหมือนปลาแรดผสมปลานิลผสม ปลาสลิดอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันอร่อยมันน่าทำตลาดได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยมีแม่แค่สิบเอ็ดตัวตัวผู้แค่ตัวเดียว
ค่อนข้างหายากแล้วใช่ไหมคะ
ครับหาหายากแล้วในในในธรรมชาตินี่ผมไม่เคยเห็น
อ่า ธรรมชาติไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
ฮะแต่ว่าผมผมไปเจอในคูของผมมันน่าจะหลงมาอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้ เศรษฐกิจไปได้แน่เพราะรสชาติอร่อยและหายาก
อันนี้ก็ไซส์เกือบครึ่งกิโลแล้วนะคะตัวนึง
ประมาณครึ่งโล
ค่ะ
นี่จะเป็นตัวเมียตัวผู้จะเล็กหน่อย ประมาณเกือบสิบชนิดนะครับปลาที่ว่าพันไปแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่ลองแนะนำนะคะ
ครับ ก็คราวนี้จะ พาไปดูลูกที่ว่าได้ผลแล้วบางบางส่วนเนี่ยก็ลงบ่อดินไว้
ค่ะ
เลยไม่มีไม่ไม่ไม่มีให้โชว์ข้างบน ทางนู้นครับจะมีลูกปลาที่เพาะไว้แล้ว เป็น ปลาดุกอุยอุยนา เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระมังมาแป๊บ คือคือปลาดุกอุยนาเนี่ยมันก็คือ ตัวแม่ ที่จะมาทำบิ๊กอุยตัวตัวผู้ก็คือรัสเซียผสมมาแล้วก็เป็นบิ๊กอุยแต่นี่คือผมทำปลาอุยเพื่อจะเป็นพ่อแม่พันธุ์เองเงี้ยเพราะว่าแม่มันโลละสามร้อยช่วงขาดช่วงหน้าหนาวโลละห้าร้อย
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็รสชาติก็
ก็เหมือนปลาธรรมชาติเลย
เหมือนปลาธรรมชาติจะเหนียวนุ่มหวานอย่างเงี้ย
อือฮึ
จะแกงจะอะไรเนื้อจะไม่เละ
ค่ะ
อุยนาตัวนี้ก็ให้ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงได้จริงๆแล้วตัวนี้ทำมานานแล้ว แต่ว่า
อันนี้อันนี้เราก็ทำทำจำหน่ายด้วยเลยใช่ไหมคะ
ครับ คราวนี้เกษตรกรไม่รู้ว่ามันมีปลาอุยเขานึกว่าบิ๊กอุยเนี่ยก็คือเอาบิ๊กอุยบิ๊กอุยมาผสมกัน
อือฮึ
จริงๆแล้วทุกครั้งเนี่ยแม่ต้องเป็นปลาอุยนาพ่อเป็นรัสเซียทุกครั้งที่ผสมพันธุ์นะตรงนี้ก็จะเป็นลูกปลาดุก
อันนี้ก็คือปลาดุกนี่ก็คือเป็นกิจกรรมหลัก
ก็เป็นปลาเศรษฐกิจ ปลาดุกปลานิลปลาหมอแปลงเพศอย่างนี้มันมันเป็นปลาเศรษฐกิจไปแล้ว แต่ปลาดุกอุยนายังยังเป็นในนั้นอยู่เป็นปลาพื้นถิ่นหายากอยู่
ๆเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่พาดูปลาปลาไทยพื้นถิ่นที่ที่เพาะได้หน่อยค่ะ
ครับ อันนี้ปลาหมอตาลแรกเกิดเหมือนกัน
อันนี้ลูกปลาหมอตาล
เห็นไหมมันจะยิบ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 
ก็อันนี้ก็รอรอเตรียมอนุบาลบ่อดิน
ก็แล้วแต่ก็ลองอนุบาลบ่อปูนดูสองสัปดาห์ได้จากจากตัวเล็กมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
สองสัปดาห์
ประมาณสองสัปดาห์ถ้าให้ดีก็ประมาณทัก สี่สัปดาห์หรือประมาณเดือนหนึ่งครับ
ค่ะ
มันก็จะประมาณนิ้วก้อยอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ไปเลี้ยงได้ อันนี้แม่เดียวเนี่ย นะอันนี้สองแม่ แม่หนึ่งก็ได้น่าจะได้ห้าพันถึงหมื่น
อันนี้อะไรคะผู้ใหญ่
อันนี้เป็นปลาไหลทำรังไว้
อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ปลาไหล
ครับเป็น พ่อแม่พันธุ์ปลาไหลไทยแท้เอา ตะกร้าหรือกระถางเนี่ยเจาะรูข้างล่าง ให้เข้าให้ปลาเข้าไปแล้วเขาก็จะมาไข่ในนี้
เราเพาะพันธุ์เองเป็นสายพันธุ์ไทยแท้
ครับก็เหมือนกันก็คือ ถ้านำจากต่างประเทศมามันเราไม่รู้ว่ามันมาปรับของประเทศไทยได้ระบบน้ำระบบอากาศหรือว่าเชื้อโรคภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วมีตัวไหนเด่นอีกไหมคะชนิดปลาไหนเด่นอีกไหม
ที่เด่นก็กระทิงลาย
กระทิงลาย
ครับปลาหลดอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่ว่า ได้ลูกมาห้าพันตัวหมื่นตัวเงี้ยเพราะว่าตอนที่รวบรวมมานะซื้อมาตัวสามร้อยห้าร้อยตัวละพันก็มี เราก็เลยได้ได้ลูกมาเนี่ยต้องเก็บลูกไว้ก่อนไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ อืม
ก็น่าจะปีหกแปดนะครับถึงจะเอา เอาไปให้เกษตรกรเลี้ยงเป็นอาชีพได้เงี้ย
ค่ะ ก็ได้ข่าวว่าผู้ใหญ่มีโครงการที่จะ ทำเรื่อง
อนุรักษ์พันธุ์ปลาพื้นถิ่นหายากแล้วอย่างเงี้ย
อนุรักษ์ อือฮึ
และเป็นปลาเศรษฐกิจที่นำมากินได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็มีประมาณสิบอย่าง
ก็จะเริ่มต้นในเร็วๆนี้
เริ่มแล้วแต่ยังยังไม่ได้ปล่อยของแค่นั้นเอง
ค่ะ
อ่า
โอเค
เพราะว่าเคยโพสต์ไปแค่ทีเดียวโทรมาทั่วเลยเพราะว่าคนติดตามในเพจในเฟซอย่างเงี้ยเยอะ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมต้องเก็บไว้ก่อนก็เดี๋ยว รับเป็นเพื่อนไว้ก่อนแล้วก็จดไว้เดี๋ยวถ้ามียังไงเดี๋ยว ติดต่อไปที
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทางสปกเครือข่ายด้านประมงนะคะเกรียงไกรฟาร์มปลานะคะที่ได้ให้ความรู้กับเรานะคะเราจะได้นำไปเผยแพร่ต่อเนาะเผยแพร่แล้วก็เพื่อ ไปเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะคะก็สุดท้ายก็ผู้ใหญ่มีอะไรกล่าวนิดนึงไหมคะ
ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนผมก็ได้รวบรวมไว้หลายชนิดแล้วปลาที่สูญพันธุ์และหายาก ก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านประมงและประมงจังหวัดด้วยนะครับที่เข้ามาดูงานเข้ามาแนะนำเป็นพี่เลี้ยงให้กับผมก็ขอฝากขายของนิดนึงนะครับเกรียงไกรฟาร์มตั้งอยู่ศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สนใจศึกษาดูงานเนี่ยก็ติดต่อมาทางที่ประมงได้ประมงอำเภอศรีประจันนะครับจะมาเรียนรู้ศึกษาดูงานเนี่ยทางประมงหรือทางเกรียงไกรฟาร์มเองเนี่ยก็ยินดีให้คำแนะนำอย่างถูกต้อง เต็มกระบวนการหมด หรือจะรวมเป็นกลุ่มกันมาจากต่างจังหวัดก็ยินดีรับโทรล่วงหน้าก่อนนะครับเบอร์ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ดนะครับ ก็ขอบคุณครับ
มอบป้ายให้นิดนึงก็สปกเครือข่ายยกระดับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็มอบให้ทางศูนย์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ